ชุดนี้นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ลูกค้าสนใจโทรเข้ามาด่วนๆเลยนะครับ ลูกค้ามารับเองที่โรงงาน ตัวนี้จะได้เบส ตัวนี้จะได้เบสสิบสองนิ้วนะครับ กลางสิบนิ้วนะครับ เดี๋ยวมาดู
สมเลพันล้านที่ข้อมือขวา ปัดเป่าความจนบนผ้าช่วยดลให้คนเมตตาให้ลูกได้รวยจะพอบ้างนะ ให้สมคำว่า ศิษย์หลวงพ่อ รวย ฝากใจโซโซ ให้วัดตะโกแผ่บุญบันดา
ลูกค้ามาจากสมุทรปราการนะครับ วันนี้มารับเองเลยนะครับ ที่โรงงานนะครับ เสียงถูกใจนะครับน้องสุดยอดนะ โอเคขอบคุณครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี พี่พจน์ทุกคนนะครับ วันนี้เรารีวิวหน้าโรงงานเลยนะครับ ชุดนี้ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท เบสสิบสองนิ้ว ออเดอร์หก สี่ใบนะครับ กลางสิบ สิบนิ้วอีกสี่ใบนะครับ เสียงใสๆเลยนะครับตัวนี้นะครับ power พันคูณพันหนึ่งตัว แล้วก็ อ่า pre บลูทูธได้เลยนะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับ
ก็พอมาเบิดสุดแนวแล้วบ่แม่นบ่ ทั้งเจ้าชู้ทั้งหลายใจเฮ็ดมึงให้เสียใจน้ำตา คลอ มึงสิทนต่อไปสันบ่ คำว่า ก็เลยว่าคำว่าฮักมันยอมทุกอย่างอีหลีละสู้ สู้บ่ได้เป็นกูสู้บ่ฮู้ดอก เอาจังสิ กูสิเว้าสู่ฟัง
บลูทูธนะครับ
ว่าเป็นหยังกูคือ
น่าจะได้หลายอยู่ ติดตั้งกันเสร็จนะครับ ที่จังหวัดอะไรนะครับพ่อเนี่ยอันนี้คือโคราชเนาะนครราชสีมานะครับผม โอเค เสียงใช้ได้นะพ่อนะ
ได้ครับผม
โอเคถูกใจนะ
โอ้ดัง ครับ
ดังดีนะครับเนาะราคาแค่นี้นะครับ
ดังครับดัง ครับผม
โอเค ขอบคุณมากครับ สั่งกี่วันนะครับกว่าจะได้นะครับ
หลายวันครับ
หลายวันอยู่นะ โอเคครับ ตามคิวกันเนาะ
มันเป็นปัญหาตรงนี้ดังนะลูกเนาะ
ใช่ใช่โอเค ขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
ครับผม
โพสต์ลงหูขอคู่คู่แคปชั่นฮักตลอดไป พวกสูมันเป็นจังใดสิตายแล้วบ่จึงย่างจูงแขนสำแฟนก็เอามาอวดเตะหวดสันแข่งเด้นอเบิ่งแน่กูนั่งจอคอมีแล้วบ่เงินไปบ้านพัก เกรงใจคนโสดแน่สัวบ่อยากหูอยากเห็นคนหักกันเห็นแล้วก็อยากตีนยันพวกมึงเข้าฟ้า ไปหักไกลๆกูแน่มึงหูบ่กูนี่อิสากูบ่อยากเห็นขี้หน้าคนหักกันไปหักไกลๆสนตีนกูแน่โพดแท้ๆพวกสูนี่เนาะพวกมึงบ่มึนตาบ่กูยังโสดอยู่ กูหูแล้วว่ามึงหักกันบ่ต้องปานนั่นก็ได้ดอกสู อีตนในคนบ่มีคู่ ไปหักไกลๆสนตีนกูแน่โพดแท้ๆพวกสูนี่เนาะพวกมึงบ่มึนตาบ่กูยังโสดอยู่ กูหูแล้วว่ามึงหักกันบ่ต้องปานนั่นก็ได้ดอกสู อีตนในคนบ่มีคู่ นางจูลูบ่มีไผเอา เกรงใจคนโสดแน่สัวบ่อยากหูอยากเห็นคนหักกันเห็นแล้วกูอยากตีนยันพวกมึงเข้าฟ้า ไปหักไกลๆกูแน่มึงหูบ่กูนี่อิสา